สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 1 นะคะ พฤษภาคม 2566 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์อัศวินไม้เท้าหมายถึงการขับเคลื่อนเคลื่อนที่การเดินทางนะคะนะหรืออัศวินไม้เท้านะคะบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นความขยันนะคะนะที่มากขึ้นนั่นเองนะคะอัศวินไม้เท้าอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ เรียกว่า Wheel of Fortune นะคะกงล้อโชคชะตากงล้อสมบัตินะคะ โอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคนได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางนะคะ เรียกว่าบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานขนส่งนะคะนะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นั่นเองนะคะ ธุรกิจกิจการงานนะคะ วันนี้เรียกว่ามีความมั่นคงดีมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะนะ คิงดาบนะคะนะหมายถึงความมุ่งมั่นความคิดการตัดสินใจความเด็ดเดี่ยวนะคะคิงดาบนะคะเป็นคนที่เรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอนะคะนะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะคะ ถ้าจะทำอะไรแล้วชาววันอาทิตย์นะคะ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่แน่วแน่ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ แล้วชาววันอาทิตย์นะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีความกระตือรือร้นนะคะ ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินวันนี้มีโชคเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนนะคะ การเงินได้มาจากการเป็นนายหน้านะคะ เป็นตัวแทนเงินปันผลรายได้เสริมนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะ บางคู่บางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอยู่ห่างไกลกันด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ แต่เรียกว่าคู่ส่งเสริมคู่สนับสนุนคู่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ เรียกว่าเป็นคู่ที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะไพ่9เหรียญนะคะหมายถึงความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะนะ9ถ้วยนะคะขอโทษนะไม่ใช่9เหรียญ9ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขนะคะนะโฟกัสไปที่ความสุขนะคะในวันนี้เรียกว่าสิ่งต่างๆนะคะนะจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข0มีเลข1และเลข9นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะชาววันจันทร์3ถ้วยนะคะครื้นเครงเลยทีเดียวนะคะ3ถ้วยนะคะพบปะผู้คนเพื่อนฝูงนะคะงานบุญงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองกินทานนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการเลี้ยงรุ่นนะคะนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรัก3ถ้วยเนี่ยภาษีสังคมเยอะนะคะนะรู้จักคนเยอะนะคะ7ดาบดูมีลับลมคมในทำอะไรดูลับๆล่อๆนะคะนะไพ่7ดาบนะคะนะเรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องนะคะนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าการงานบางคนก็อาจจะไม่ได้หยุดพักนะคะหรือถ้ามีในเรื่องของธุรกิจกิจการการค้าขายอาจจะมีออเดอร์ฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะในวันนี้5เหรียญนะคะอิดโรยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะนะเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานนะคะในช่วงนี้นะคะไพ่5เหรียญนะคะเป็นไพ่ที่เรียกว่าบางครั้งนะคะในเรื่องของการเงินนี่ก็ตึงนะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะ5เหรียญ7ดาบอีลุงตุงนางในเรื่องของการเงินนะคะบางคนจับแพะชนแกะเอาตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบชาววันจันทร์คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะนะเรียกว่าใช้เงินเก่งใจใหญ่สายเปย์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้รัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภพอจะมีเข้ามาเหมือนกันนะคะหรือถ้าในเรื่องของงานบางคนรู้สึกว่าเหนื่อยๆจังเลยช่วงนี้ฉันเหนื่อยกับงานฉันอยากเปลี่ยนฉันอยากมองหาอะไรใหม่ๆนะคะเรียกว่าเป็นลักษณะของคนที่เรียกว่าบ่นไปทำไปนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะอาจจะมีความรักที่ไม่เปิดเผยสถานะนะคะหรือบางคนอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีเลยทีเดียวค่ะสุขภาพชาววันจันทร์วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกนะคะข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาแขนขาอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงนะคะบางคนเป็นโรคกระดูกพรุนโรคกระดูกเสื่อมอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะไพ่7ไม้เท้านะคะนะ7ไม้เท้านี้ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะในวันนี้ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะนะเรียกว่า มันประเดประดังกันเข้ามาหมดนะคะนะในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆนะคะต้องสู้ต้องอดทนนะคะแล้วก็ต้องใช้สติปัญญาในการคิดในการตัดสินในการแก้ไขปัญหาต้องรู้หลบรู้หลีกนะคะในวันนี้นะคะ พวกไพ่เจ็ดดาบนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะถูกฉกชิงวิ่งราวข้าวของอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายนะคะใครที่เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนคนเยอะๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของพวกกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ชาววันจันทร์หมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้นะให้ทำบุญกับคนพิการคนยากไร้นะคะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข7มีเลข5และเลข7นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคาร5ถ้วยยืนคอตกเลยทีเดียวนะคะวันนี้เรียกว่าเครียดกดดันอึดอัดนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้วนั่นเองนะคะ10ถ้วยอยู่กับปัจจุบันนะคะอดีตต้องปล่อยทิ้งปล่อยวางนะคะอยู่กับปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตนะคะ10ถ้วยคุณยังมีครอบครัวที่ดีนะคะมีคนรักที่ดีมีคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจคอย support คุณนะคะรวมถึงไพ่10ถ้วยนะเรียกว่าบางคู่บางคนนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการพาครอบครัวพาคนรักไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะเรียกว่าชาววันอังคารวันนี้นะ สภาวะอารมณ์ของคุณนะน่าชื่นอกตรมนะคะนะอัศวินเหรียญนะคะนะนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะคะใครที่จะคิดจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะหรือใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะวันนี้มันอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อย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 เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งจังเลยนะคะแต่ส่วนใครที่ค้าขายนะคะการค้าการขายก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้เงียบซบเซาเลยทีเดียวนะคะยังมีออเดอร์ดีๆเข้ามานะคะการเงินมีโชคเข้ามาด้วยนะคะอัศวินเหรียญมีโชคจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะหรือซื้อลอตเตอรี่ร่วมกับคนรักจะมีโชคนะคะอัศวินเหรียญนี่อาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลเงินจากการลงทุนเงินจากการเล่นหุ้นนะคะมีเข้ามานะคะแต่ก็เรียกว่าเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะคะบางคนอาจจะหมดไปกับการพาครอบครัวไปพักผ่อนไปกินไปทานนั่นเองนะคะนะแต่ก็เรียกว่าการเงินยังเอาตัวรอดได้นะคะใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวจากกัลยาณมิตรที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะอาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะหรือว่าเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะแต่โดยภาพรวม10ถ้วยเนี่ยมันเป็นความรักที่ดีนะแต่ชาววันอังคารคุณเองนะคะอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าหรือว่าได้รับรู้เรื่องราวข่าวคราวคนรักเก่าหรือเปล่านะคะทำให้มันเกิดความโลเลลังเลในเรื่องของความรักนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนปัจจุบันก็ยังดีอยู่นะแต่คนเก่าก็สงสารจังนะคะอยู่กับปัจจุบันนะคะคุณมีความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ เรียกว่าอะไรอาวรณ์อยู่กับสิ่งเก่าๆ คนรักเก่าๆนะคะ คนที่เขาทิ้งเราไปทำให้เราเสียใจนะคะนะ เรียกว่าปัจจุบันนะ หรือวันนี้หมอฟ้ามองว่าคนโสดคุณอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มากกว่านะคะ อาจจะยังครองความโสดอยู่นะคะ แต่ใจคุณอาจจะยังไม่โสดนะคะ แต่ใจของคุณอาจจะไม่โสดนะคะสุขภาพชาววันอังคารนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ตึงๆช่วงต้นคอด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ3ไม้เท้านะคะ3ไม้เท้าโฟกัสไปที่ความสุขนะคะนะอะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์เราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะ ต้องเรียนรู้นะคะนะอยู่กับปัจจุบันโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะนะโฟกัสไปที่ความสุขสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า happy มีความสุขนะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่าทุกข์ใจเราต้องปล่อยวางบ้างนะคะนะต้องเรียนรู้นะคะนะกับการอยู่กับโลกของคำว่าปัจจุบันนั่นเองนะคะ แล้วก็ทิ้งอดีตนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข0มีเลข6และเลข3นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารวันนี้นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะ ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำนะคะนะให้กับเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือใครบางคนที่คุณคิดถึงและเขาจากคุณไปนานแล้วนั่นเองนะคะต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธ10ดาบเลยนะคะนะอึดอัดเครียดกดดันปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะนะบางคน10ดาบอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรือ10ดาบนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าเรียกว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า ทุกข์เครียดกดดันนั่นเองนะ10เหรียญนะคะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะคะ10เหรียญกับ10ดาบนะคะ อันได้ถึงการซ่อมแซมนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมธุรกิจกิจการร้านค้า หรือว่าปลูกบ้านสร้างบ้านบางคนอยู่ในช่วงของการลงหลักปักเสาเข็มนะคะนะก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานรับเหมางานก่อสร้างนะคะนะงานที่เกี่ยวข้องกับงานซ่อมนะคะ งานค้าขายของมือสองได้นะคะนะรวมถึงไพ่10เหรียญเนี่ยจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ support ผลักดันคอยช่วยเหลือนะคะ จะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้รับการอนุมัติงานที่ดีนะคะนะแต่หนึ่งดาบนะคะ ความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องเข้มแข็งต้องแข็งแกร่งนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ พวกดาบส่วนใหญ่หมายถึงปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่ถ้าดาบดีๆส่วนใหญ่ไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะ มักจะทำให้เห็น แล้วชาววันพุธเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อรั้นนะคะนะดื้อเงียบเอาแต่ใจนะคะ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นในหลักการนะคะนะแล้วเป็นคนที่ถ้าจะทำอะไรแล้วต้องทำให้ได้นะคะนะต้องได้มาซึ่งความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้ถึงแม้จะมีความหนักมีความเหนื่อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ ส่วนการเงินนะคะ10เหรียญจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตก็ได้นะคะนะ ทำเกี่ยวข้องกับการประกันชีวิตนะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินตกเบิกนะคะเงินประกันนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนายหน้าพ่อค้าที่ดินนั่นเองนะคะก็เรียกว่าการเงินถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะตึงๆมือนะแต่ด้วย ตัวคุณนะคะนะเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ วันนี้ชาววันพุธอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะหรือตัวคุณเองอาจจะมีเหตุให้ต้องเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นได้นะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอาจจะมีเหตุให้เลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะส่วนคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะแต่อาจจะโสดแบบมีคนคุยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยสถานะหรือมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนนั่นเองนะคะแล้วชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำไว้คุณบริจาคโลหิตนะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพทำบุญโดยการล้างป่าช้านะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธ4ถ้วยนะคะ4ถ้วยเรียกว่านะคะนะเป็นไพ่ของคนที่ดูเหมือนจะสุขนะแต่มันก็สุขไม่เต็มร้อยสุขไม่เต็มที่นะคะมันมีเรื่องเครียดมีเรื่องทุกข์นะคะบางครั้งไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไรเลยทีเดียวนะคะอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะไพ่สี่ถ้วยก็เรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะปล่อยวางทุกอย่างในวันนี้ไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไรเลยขออยู่เงียบๆสักพักหนึ่งนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข0มีเลข1และเลข4นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสสามเหรียญพูดคุยเจรจาข้อตกลงการหยิบยื่นข้อเสนอสิ่งต่างๆการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาหรือการค้าขายนะคะก็เรียกว่าจะมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเมจิกเชียนนะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะหรือเมจิกเชียนจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะนะหรือเมจิกเชียนเนี่ยให้ในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำสติปัญญาดีนะคะนะเรียกว่า เมจิกเชียนนะคะบางคนอาจจะเป็นนักพูดนักบรรยายนะคะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับประชาสัมพันธ์งานค้าขายงานพูดได้นะคะงานสื่อได้นะไพ่พระสังฆราชนะคะบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้สิ่งต่างๆหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือจะเกี่ยวข้องกับงานบุญนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานด้วยนะคะเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การงานในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้หยุดงานนะคะ อาจจะต้องแบบอยู่กับบ้านก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ หรือว่าบางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานนั่นเองนะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานเขียนนะคะนะ งานเขียนงานแปลภาษาก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยชาววันพฤหัสนะการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะนะส่วนใหญ่การเงินของชาววันพฤหัสจะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ได้มาจากสติปัญญาความรู้นะคะนะหรือจากคำพูดของตัวเองนะคะ แต่การเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะนะการ ลงทะเบียนการเรียนรู้นะคะให้กับตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินมีโชคเข้ามาด้วยนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าความรักช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะนะเรียกว่ามันอาจจะแบบไม่ใช่ความรักแต่มันกลายเป็นความผูกพันความห่วงใยนะคะ การดูแล take care กันมากกว่าบางคู่บางคนก็อาจจะอยู่กันมานานแล้วนั่นเองนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันโกรธกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ คนโสดดูเหมือนจะมีคนคุยคุยคบคบแต่สถานะไม่ชัดเจนเรียกว่าโสดแบบมีคนคุยนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ1ถ้วยอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ1ถ้วยเนี่ยนะคะหมายถึงความสุขความสำเร็จโอกาสสิ่งดีๆนะคะนะการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ1ถ้วยยังบ่งบอกในเรื่องของความรักที่ดีด้วยนะคะ บางคู่บางคนก็อยู่ในช่วงของคำว่าแฮปปี้นะคะชุ่มชื้นนะคะชื่นมื่นกันเลยทีเดียวค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1มีเลข5และเลข1นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ราชินีดาบนะคะ หญิงเหล็กคนเก่งคนแก่งนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรียอมหักไม่ยอมงอนะคะนะบางครั้งค่อนข้างจะเผด็จการด้วยนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำให้ต้องลุยด้วยตัวเองนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะ ต้องควบคุมจัดการดูแลนะคะ บางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเป็นผู้นำนะคะนะเป็นผู้นำนะคะนะอาจจะมีความรับผิดชอบที่มากกว่าคนอื่นนะคะ หรือวันนี้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้สติปัญญาไหวพริบในการหลบการหลีกการแก้ไขปัญหา เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของพระเดชพระคุณเข้ามาด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตนั่นเองนะคะแฮงแมนนะคะนะเป็นไพ่ของความทุกข์ความเครียดความกดดันความอึดอัดกดดันกับสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบกดดันในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะนะเรียกว่าบางครั้งก็อาจจะไปรับรู้เรื่องราวปัญหาของคนอื่นมานะคะ แล้วสุดท้ายตัวเองก็อาจจะมาทุกข์เองเครียดเองนะคะ เรียกว่าบางคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ พูดไม่ได้นะคะ บอกใครไม่ได้ตกกระไดพลอยโจรนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะ ชาววันศุกร์ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับหลายๆอย่างที่มันดูเหมือนจะมีเข้ามานะคะนะให้เราต้องคิดให้เราต้องตัดสินใจหรือชาววันศุกร์เองอาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหานะคะ ไปตัดสินปัญหาให้กับบุคคลอื่นด้วยนะคะการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินในวันนี้ค่อนข้างจะตึงนะ แต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะคะ เรียกว่าการเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนกังวลในเรื่องของหนี้สินที่มันรุมเร้าอยู่นะคะนะ เรียกว่ายังเคลียร์ได้ยังจัดการได้นะคะ ในเรื่องของหนี้สินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักเนี่ยเรียกว่ารักไปทุกไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเรื่องของความรักนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ารักมันเหงาจังนะคะ รักเราไม่เท่าเดิม รักเรามันห่างเหินเกินไปนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยโสดสนิทกันเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหลังกระดูกสันหลังปวดหลังความดันไมเกรนเกิดจากความเครียดนะคะ หรือคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกนะคะ ปวดประจำเดือน บางคนเป็นตกขาวนะคะนะ หรือว่าเป็นซีสต์อันนี้ก็ต้องดูแลกันด้วยนะคะนะ โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ การงานรายล้อมไปเลยนะคะ รายล้อมไปด้วยการงานและความรับผิดชอบนะคะ บางคนไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ได้พักผ่อนยังต้องทำงานอยู่ ยังต้องมีความรับผิดชอบอยู่นะคะ เพราะว่าบางคนเหมือนที่บอกอาจจะอยู่ในสถานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชานะคะนะ ยังต้องอยู่กับคำว่าการใช้ความคิดนะคะนะ หรือหมกมุ่นอยู่กับงานอยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่างานเยอะจริงๆ งานยุ่งจริงๆนะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดพักนะคะ ได้เหมือนคนอื่นนั่นเองนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าวันนี้เนาะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนป่วยคนไม่สบายนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8มีเลข3และเลข9นะคะ หรือนะคะชาววันศุกร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรนะคะ ในศาสตร์พระมหากษัตริย์ที่เป็นผู้หญิงนะคะนะ หรือว่าพระแม่ทุรคานะคะนะในสายพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ ถ้าจะทำบุญนะคะทำบุญกับคนป่วยนะคะทำบุญกับผู้ป่วยยากไร้นะคะนะ ผู้ป่วยไร้ญาตินะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้าง ชาววันเสาร์ The Lover นะคะ The Lover เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการพบปะผู้คนเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสมีทางเลือกที่ดีเข้ามานะคะ การงานมั่นคงดีนะคะนะ บางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะคะ หรือนะคะอาจจะมีเรื่องของข่าวดีเข้ามานะคะ ข่าวงานมงคลสิ่งต่างๆ งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ สี่ไม้เท้าการงานก็เรียกว่ามีลูกค้านะคะ เข้ามาอยู่เรื่อยๆ เข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายอายุเยอะนะคะนะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีอิทธิพลนะคะ มีตำแหน่งมีอำนาจมีบารมีนั่นเองนะคะ การงานในวันนี้นะคะก็เรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการคิดวางแผนอยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจร่วมนะคะนะกับครอบครัวกับคนรักนะคะ หรือว่าบางคนนะวันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะชิลๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ การเงินนี้ได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ส่วนหนึ่งจะได้มาจากคำพูดความมีเสน่ห์ของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันบางคู่บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันนะคะ หรือพาคนรักไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณคุยหลายคน คุณคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือก หรือจะอยู่ในอารมณ์ที่เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะนะ อยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ เรียกว่าคนโสดอาจจะโสดไม่ค่อยสนิท หรือว่าบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ อาจจะมีบ้างปวดปวดเมื่อยเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์1ดาบนะคะนะไพ่1ดาบนะคะ เลข1หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ ไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆ หรือ1ดาบเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะนะ มีความคิดนะคะ ที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะคะ ความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ร่วมกับคนรักนะคะ หรือว่าตัวเลขจากคนรักจะให้โชคนะคะ ขอพรในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะนะ หรือว่าถ้าทางสายพราหมณ์ฮินดูก็อาจจะเป็นองค์พระศิวะนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6 มีเลข4 มีเลข4 และเลข1นะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ